พี่อ๋อยมาแชร์แบ่งปัน สาม หัวข้อให้ฟังนะคะว่าการที่เราจะออกมาบนโลกออนไลน์ คือการสร้าง personal brand ของเราอีกทางหนึ่งนะคะ จากที่มีคนรู้จักเราในวงแคบให้คนมารู้จักเราในวงกว้างโลกออนไลน์ เพราะว่าออนไลน์มันจะทำงานให้เราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ จะเป็นคานผ่อนแรงให้เราอย่างดีเลยนะคะ ในข้อที่หนึ่งเนาะในการออกมาสร้าง personal brand นะคะ ข้อที่สองนะคะก็คือไม่ต้องรอ perfect นะคะคือเรามีข้อมูลอะไรหรือได้เท่าไหร่ออกมาทำเลยค่ะ พูดผิดพูดถูกพูดอะไรสามารถพูดไปได้เลยนะคะ แล้วเพื่อนๆที่เข้ามาดูเขาก็จะมาเป็นกำลังใจให้กับเรานะคะ เราบอกเพื่อนๆได้เลยว่า ถ้าเกิดสิ่งไหนหรือเหมือนพี่อ๋อยเหมือนกันค่ะ ถ้าเกิดสิ่งไหนที่พี่อ๋อยพูดไม่ดี หรือพี่อ๋อยต้องปรับปรุงแก้ไขตรงไหนเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์แล้วก็บอกพี่อ๋อยมาได้เลยนะคะ ยิ่งเราได้รับคอมเมนต์มากเท่าไหร่มันจะยิ่งทำให้เราแก้ไขปรับปรุงและพัฒนาตัวเองให้มันดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นนี่คือเป็นเหตุผลนะคะว่าเราไม่ต้องรอ perfect นะคะ เราออกมาเลยค่ะมาแชร์มาแบ่งปันเนาะพี่อ๋อยออกมาแต่ละวันพี่อ๋อยก็จะมาแชร์ทั้งความรู้นะคะ ความรู้ในเรื่องออนไลน์ด้วย ความรู้ในเรื่องของการวางแผนการเงินด้วยนะคะแล้วอันที่สามนะคะ หลายๆคนบอกว่า โอ้มันจำไม่ได้นะพี่อ๋อยเยอะ วันเนี้ยทุกคนอาจจะเริ่มต้นนะคะ ไม่พูดยาวอาจจะมาแบบ สิบ นาที ยี่สิบ นาที สามสิบ นาที รู้ไหมว่ายิ่งตอนเรามือใหม่เนาะตอนที่พี่อ๋อยเข้ามาแรกๆเนาะเราเคยพูดแต่ออฟไลน์ แต่เรายังไม่เคยพูดออนไลน์ พอเราเข้ามาแล้วเรามีความรู้สึกว่าโอ้โห เรากดกล้องแล้วมันเขินมันอายมันไปไม่เป็นนะคะ แต่ว่ากว่าพี่อ๋อยจะทำใจได้นะคะ โอ้โหมือสั่นมือไม้สั่นไปหมดเลยครั้งแรกที่กดกล้องไลฟ์นะคะ จากการที่พี่อ๋อยไปเรียนแล้วไปฝึกมาเนาะแต่พอเราทำไปเรื่อยๆ มันก็ทำให้เรามีความรู้สึกว่ามันเหมือนกับเราพูดออฟไลน์เลยตอนนี้ แต่ว่าเพียงแค่ว่าเราพูดอยู่คนเดียวเนาะเราพูดอยู่คนเดียว พูดคนเดียวไปคนเดียวพูดอะไรอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันก็ทำให้เราสามารถพัฒนาตัวเองได้นะคะทำให้เราเกิดความจดจำเนาะก็คือสามหัวข้อนะคะ